เมืองราชบุรีน่าเที่ยว เที่ยวได้ทั้งปี ทั้งที่กินที่เที่ยวที่พัก ใกล้กรุงเทพ จะไปกลับก็ได้ หรือจะนอนพักก็ดี ขอแนะนำที่นี่ครับ โฟร์ดีเรสซิเด้นท์ จังหวัดราชบุรีกันเลยครับ เป็นโรงแรมสไตล์โมเดิร์น พักที่เดียวจบ อุปกรณ์ครบครัน มีทั้งแบบรายวันและรายเดือน ขึ้นชื่อว่าที่พักหลักร้อย ได้คุ้มขนาดนี้ จะมีอะไรบ้าง ตามพวกเรา Big Map Review มาเลยครับ
You can ask anything you want between us. Ain't no mess. I'll tell you all my secrets. You can ask.
โรงแรมตั้งอยู่ใจกลางเมืองราชบุรีครับ เข้าง่ายออกสะดวกที่จอดรถก็ครบครัน พร้อมกล้องวงจรปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สถานที่แห่งนี้เขาเน้นในเรื่องของความปลอดภัยของผู้เข้าพักเลยนะครับ คีย์การ์ดใบเดียวจบ ไม่ต้องพกกุญแจให้ยุ่งยาก มีจุดคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ช่วงเช้าก็มีมุมกาแฟให้ทานฟรีนะครับ สำหรับลูกค้ารายวัน มาดูในเรื่องของห้องพักกันบ้างครับ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งคืน รายเดือนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาท ค่าส่วนกลาง สามร้อย บาท ภายในห้องใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ เน้นสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าและใช้ได้นาน ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องนอน ทีวี ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น เป็นต้น นี่ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวจังหวัดราชบุรีทั้งที โฟร์ดีเรสซิเด้นท์ จังหวัดราชบุรีชื่อนี้ การันตีไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก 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 Facebook โฟร์ดีเรสซิเด้นท์ ห้องพักสวยหรู แล้วลองหาโอกาสเข้ามาพักกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรีวิวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจดีให้กับพวกเราทีมงาน Big Map Review ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Big Map Review.